ครับผมมาเก็บกระเจี๊ยบแดงจัมโบ้กำแพงแสนครับ เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ย ที่หน่วยใหญ่ๆ หน่วยงามๆ ครับ เดี๋ยวเบิ่งเอาครับพี่น้อง เนี่ยครับ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนี่เห็นบ่ ทางในเขาเม็ดเริ่มแก่แล้วครับ แตกแล้ว อู้ ใหญ่แฮงอีหลีครับ สายพันธุ์นี้ครับ จั่งที่ผมเคยเฮ็ดคลิปก่อนเนาะ ที่ว่า เนี่ย เป็นสายพันธุ์ที่น่าทดลองปลูกเนาะครับเนาะ เพีย เบิ่งเอาครับพี่น้อง เพีย เบิ่งเอาดู เพีย มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยครับ เพีย ตัดเอาเนาะ อันนี้เราก็สิทยอยเลือกตัดเอาครับ แล้วก็ค่อยๆ เฮ็ดไปตากแดดเนาะ แล้วก็สิอีกส่วนหนึ่งสิเก็บไว้ขยายพันธุ์นำครับ เก็บไว้ขยายพันธุ์ด้วย แล้วก็จะไปไว้ทำน้ำกระเจี๊ยบกินครับนี่ เอาครับ เพีย ในคุ เพีย เบิ่งหน่วยงามบ่งามครับ เพีย โอ้ ตัวนี้มันแก่หมดง่าแล้วครับ ตัดยกกิ่งมาเลยเนี่ย แต่เบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ ครับ จะฝ่าวตาลายเด้ เดี๋ยวเบิ่งเอาครับ เดี๋ยว หน่วยใหญ่ๆ หน่วยงามแฮง ตัดมือเดียวก็หายากจักหน่อยเนาะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ ที่น่าแนะนำให้ทดลองปลูกกันครับ ปกติพันธุ์บ้านเฮามันบ่ได้ใหญ่ปานนี้เด้เนาะ เบิ่งนี่ เพีย เดี๋ยวเทียบเบิ่งเอาครับ สองหน่วยก็สิเต็มมือเลยไหม เพีย เบิ่งดู สองลูกครับ เต็มอุ้งมือเลยเนี่ย เบิ่ง เบิ่งความใหญ่และความสวยงามของเขาครับ เพีย หลังจากนี้เฮาเก็บไปเนาะครับเนาะ ผมก็สิทำการแทงอัน เนี่ย เม็ดที่อยู่ด้านในเนี่ยครับออก แทงออกแล้วก็จะนำไปตากแดดต่อเนาะ แต่ตอนนี้เฮาก็ตัดก่อน ได้เก็บผลงานแล้วก็เลยเอาถ่ายลงคลิปจักหน่อยครับ ให้ได้เบิ่งนำกันครับ กับผลผลิตชุดแรกเนาะ อันนี้เป็นการทดลองสั่งเมล็ดพันธุ์มาเพาะเบิ่งครับ ได้ผลดีเกินคาด แล้วก็ดีถึงแนะนำต่อครับ นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวนี้ แก่แฮงครับ แก่จนว่าในอันเม็ดทางในนี่แห้งเลยไหมเนี่ยครับ นี่ จั่งใดก็ฝากไปทดลองเฮ็ดเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ปลูกง่ายครับ บ่ต้องได้ดูแลหยังยากเลย ปลูกทิ้งไว้ ดินแห้งก็รดน้ำ พอถึงเวลาเราก็มาเก็บเกี่ยวเนี่ย แบบนี้ครับเนี่ย ตัวนี้มันแก่ยกกิ่งเนาะ ผมก็สิตัดออกเบิดเลย เนี่ย ตัวนี้ก็แก่คือกันครับ นี่ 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 พู้น พู้น ห้อยติดพื้นเลย เดี๋ยว หนึ่งง่า อีกหนึ่งกิ่งครับ จนว่าห้อยติดดินเนาะ เดี๋ยว โอ้ มีแต่ขี้ดินติดเต็มเลย จะไปล้างใหม่ก่อน เดี๋ยวครับ อย่าลืมนะครับเด้อสายพันธุ์นี้คือกระเจี๊ยบแดง จัมโบ้เนี่ยครับ กระเจี๊ยบแดงจัมโบ้กำแพงแสน ไผว่าท่านได้เคยลองปลูกก็ฝากทดลองเบิ่งครับได้ผลดีจั่งใดก็ ทักมาบอกนำเด้อครับ ว่าตัวนี้อยู่สวนผมนี่ได้ลองเบิ่งแล้ว ถือว่าสุดยอดเลยครับหน่วยก็ใหญ่แท้ หน่วยใหญ่ๆสวยๆ ลูกใหญ่ลูกสวยจริงๆ เก็บบ่จักงาครับเต็ม เต็มแล้ว มันสิมีอันสองสีนะครับนี่อีกเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกสีหนึ่ง เนี่ย เห็นบ่ครับ ตัวนี้ออกไปสีชมพูอ่อนดอก แปลกไปอีกอย่างหนึ่งครับเนี่ย ใหญ่แฮงครับนี่ โอ้ยสุดยอดเลย ครับมื้อนี้ก็ ตัดแค่นี้ก่อนเนาะ ส่วนวิธีการแทงเอาในออกนี่เดี๋ยวผมสิพา เฮ็ดอีกเที่ยวหนึ่งเนาะครับเนาะทยอยตัดทยอยเฮ็ดเพราะว่าเนี่ย คันเราตัดทีเดียวนี่บ่แม่นน้อยๆเด้ครับนี่ เต็มต้นเลยนี่ อันนี้ก็งาม ตัวนี้แฮงงามครับ ปานบักชมพู่เนาะเดี๋ยว เอาครับแต่งไว้ก่อนบางหน่วยบ่ทันแก่เนาะ โอเคครับจั่งใดเดี๋ยวผมอัปเดต คลิปใหม่คลิปหน้าให้เบิ่งครับ ครับกระเจี๊ยบแดงจัมโบ้ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับไปก่อนเด้อครับ